ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนมาอัปเดตมะเขือเปราะของเรานะคะ ที่เราปลูก ไว้คือแปลงใหม่นะคะ ที่เราลงไว้เนาะ วันนี้วันที่ 23 ครบ 23 วันนะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลยมาดู ขนาดของต้นมะเขือของเรากันค่ะ ต้นมะเขือของเรานะคะ ตอนนี้เขาแตกยอดต่างๆออกมาตามกิ่งให้เห็นนะคะ มียอดมาเพิ่มกิ่งเพิ่มขึ้นมานะคะ บางยอดก็จะเล็กบางยอดก็จะใหญ่นะคะ 23 วัน ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ จะมี กิ่งใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ ยอดใหม่กิ่งใหม่เพิ่มขึ้น ถ้าเราวัดจากขวดน้ำนะคะ นี่ขวดน้ำดื่มของเรา ก็จะอยู่ประมาณนี้ ของขวดน้ำนะคะ ใกล้จะท่วมขวดน้ำแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคยังไม่ถึงเดือนได้ขนาดนี้นะคะ เราใช้ประโยชน์จากร่องมะเขือเราอีกอย่างนะคะ ตรงบริเวณขอบร่องเราจะหว่านต้นผักชี ผักชีตอนนี้ก็ โตแล้วนะคะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เราก็หว่านช่วงที่ฝนมาบ่อยๆนะคะ ตอนนี้ผักชีเราก็โตแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วเนาะนี่ค่ะ ใช้ร่องมะเขือให้เกิดประโยชน์ ตอนนี้หญ้าก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายังมีฝนมาเรื่อยๆ แต่น่าจะใกล้หมดแล้วเนาะ หวังว่าพายุลูกนี้จะเป็นลูกสุดท้ายแล้วมั้งคะ ค่ะ เดี๋ยวเดินดูกันหน่อยค่ะ มีแปลงใหม่ของเราทั้งหมดนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยก็มีนะคะ เนี่ย ต้นนี้ยังใหญ่มากเลยค่ะ ใกล้จะถึงเดือนแล้ว รู้สึกดีใจเหมือนกันนะคะ อยากเก็บเร็วๆแล้ว อยากได้เก็บลูกแล้วครับ รีบๆโตนะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาอัปเดตสวนของเราเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวในครั้งถัดๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย